สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาตัด กิ่งต้นสนชนิดหนึ่งจ้ะ ที่มีชื่อว่าเรตเตกูสีจ้ะ ตัดนิดเดียวแค่นี้จ้ะ ตัดออกไม่หลาย เพื่อจะไม่ให้กิ่งมัน อ่า ให้ต้นมันล่มนะ ทับทับทับแค่นี้จ้ะ หลังจากทาบกิ่งเสร็จก็ไม่มีอะไรยากจ้ะ งานง่ายๆตัดกิ่ง แล้วก็ถอนหญ้าจ้ะ ปีนี้หญ้าไม่ค่อยหลาย งานสบาย รายได้งามจ้ะ ทำสบายสบายชิวๆจ้ะ เพื่อนร่วมงานเขาก็ไปทำอย่างอื่น อยู่คนเดียวก็ได้ถ่ายคลิปได้จ้ะ ถ้าอยู่หลายคนก็ไม่กล้าถ่ายคลิปเขาดอกจ้ะ ตัดง่ายๆสบายๆจ้ะงาน คลิปนี้ก็ขอลาเลยนะจ้ะ บ๊ายบาย